สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม Tee Pattaya เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ วันนี้ก็มีคันหนึ่งนะครับเพิ่งเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะฮะรถนี้ คันนี้นะครับเป็นรถของเสี่ยนะครับ พอดีเสี่ยเขาฝากรีวิวนะฮะคันนี้นะฮะ คันนี้เป็น D-Max นะครับ เป็น D-Max ตัวปี สองพันสิบแปด นะฮะ ตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ผมให้คะแนนเลยครับ ผมให้คะแนนเลยคันนี้นะครับ คันนี้ผมให้คะแนนเต็มร้อยนะครับ รถสภาพพร้อมสภาพป้ายแดงเลยนะตัวนี้นะฮะอ่ะตัวนี้ฮะเห็นไหมครับ ไฟตัวนี้เป็นโฉมใหม่แล้วนะฮะตัวนี้นะฮะ ไฟกระจังหน้าสวยครับ เดิมนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยตัวนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะฮะ ดูรอบๆก่อนนะครับ ดูรอบๆคันนะครับ ตัวนี้ถ้าพูดถึงนะฮะ สภาพคือพร้อมใช้นะฮะ คือไม่ต้องเก็บงานเลย รถคันนี้ เอ่อ ตัวนี้ลงแม็กมานะฮะ แม็กตัวนี้นะฮะ แม็กตัวนี้ แม็กพร้อมยางสวยนะครับ ตัวนี้นะฮะ เห็นไหมครับ สวยมากเลย ตัวนี้นะฮะ มาดูฝั่งนี้ฮะ มาดูฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้สีสันสวยนะ สีสันเต็มนะฮะ มันได้เดิมคันนี้ฮะ ได้สภาพป้ายแดงเลยนะคันนี้นะฮะ อ่า มาดูก่อนครับ ดูก่อนครับ มาชมก่อนนะฮะ ชมก่อน แล้วเรื่องราคาเดี๋ยวว่ากันฮะ เอ่อ คันนี้เสี่ยเขาฝากมานะครับ ฝากมาให้รีวิวให้สักหน่อยฮะ พอดีเสี่ยเขาแบบเงินไม่พอจะเอาตังค์ไปซื้อรถเบนซ์นะฮะ What What the fuck เนี่ยก็เลยก็เลยขายคันนี้ออกนะฮะ นี่มาดูเลยครับ นี่ ตัวนี้เป็นตัวสูงนะฮะ ตัวสูงตัว Highlander นะฮะ ตัวนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ตัว Highlander นะครับ เอ่อมาดูห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับว่ารถคันนี้เดิมหรือเปล่าครับ รถคันนี้เดิมสวยนะฮะ เมื่อกี้ผมเช็คมารอบหนึ่งนะฮะ รถคันนี้นะฮะ อ่า มาดูเลยครับ นี่รถคันนี้นะฮะ รถคันนี้ ดูซุ้มกันครับ ดูซุ้ม ซุ้มเดิมสวยนะ เห็นไหมครับ อ่า ดูฝากระโปรง อ่า อ่า ซุ้ม ซุ้มสวยนะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย รถไม่เคยโดนนะฮะ รถไม่เคยชนมานะฮะ อ่า ดูแก้ม แก้มเดิมนะครับ สวยนะฮะ น็อตไม่เคยขยับนะครับ อ่า ดูฝากระโปรงฮะ ฝากระโปรงคันนี้นะฮะ ฝากระโปรงนี้นะฮะ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะฮะ แต่ว่าน็อตมีขยับนะฮะ น็อตขยับเพราะว่ารถคันนี้เคยติดอ่าติด Kevlar มานะครับ แต่ว่าทีนี้คือเสี่ยเขาไม่ชอบนะฮะ เสี่ยเขาก็เลยถอดออกนะครับ ก็เลยเนี่ย ก็เลยต้องขยับแบบนี้ฮะ พอติดแคมเมล่ามาเห็นไหมฮะ ฝากระโปรงขยับนะฮะ แต่ว่าซุ้มซอกเดิมนะเห็นไหมครับ เนี่ยน็อตน็อตไม่เคยขยับเลยเห็นไหม สีโรงงานยังอยู่นะฮะ สีแต้มโรงงานยังอยู่นะฮะ คือแบบพูดง่ายๆฮะรถรถคันนี้นะฮะ สภาพป้ายแดงเลยนะครับ สภาพป้ายแดงนะฮะ มาดูคานก่อนนะครับ ดูคานก่อนเห็นไหม ทำอะไรดูคานหม้อน้ำเดิมนะฮะหม้อน้ำเดิมนะฮะคานเดิมนะฮะน็อตไม่เคยขยับนะเห็นไหมฮะ นี่น็อตไม่เคยขยับเลยนะฮะเห็นไหมครับ รถเดิมนะฮะตัวนี้นะฮะ อ่า อ่ามาดูนี่เลยครับ เนี่ยอันนี้ก็เดิมนะครับเดิมบางนะฮะเห็นไหมครับเดิมบางอ่ะผมใช้ผมจะไล่ให้ดูทีละจุดนะฮะ อ่าไล่ให้ดูทีละจุดนะฮะ นี่ บางนะครับบางนะฮะอ่าไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกนะฮะ อ่าจะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกนะฮะ อ่าดูตรงนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมดึงให้ดูเลยฮะเห็นไหมครับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์ตสวยเดิมอยู่ครบนะฮะ อ่า ซอกเดิมนะฮะ อ่าแก้มอ่าคือแก้มน็อตไม่เคยขยับนะฮะ นี่ไหมฮะเดิมนะฮะ นี่เดิมสวยนะฮะประตูเห็นไหมฮะประตูไม่เคยขยับนะฮะน็อตไม่เคยขยับนะฮะไม่เคยมีการเก็บสีนะฮะ อ่าอาจจะมีการขัดสีมาบ้างครับเนี่ยสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับ สีแต้มโรงงานยังอยู่นะเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยสีแต้มโรงงานยังอยู่นะอันนี้คือสีแต้มโรงงานนะฮะ เดิมนะครับฝั่งนี้เดิมนะฮะเดี๋ยวผมผมไล่ให้ดูทีละจุดนะครับ อ่าก็คือชัดเจนนะฮะถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วฮะอย่าลืมนะครับกด subscribe ให้หน่อยนะฮะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะแชร์ลงกลุ่มฮะแชร์หน้าเฟซตัวเองก็ได้ครับ คนละแชร์นะฮะ เป็นกำลังใจให้กันฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูประตูให้ครับดูประตูให้ อ่าประตูตัวนี้นะฮะ เดิมนะฮะเดิมนะฮะเห็นไหมครับ D-Max ดีดี D-Max ครับตัวรุ่น D-Max จะเป็นอย่างนี้นะฮะ จะไม่มีกาวนะฮะเหมือนจะเป็นอ่านี่เขาเรียกว่าเป็นขอบเฉยๆนะฮะเนี่ยแต่ว่าเม็ดอาร์ตเนี่ย เห็นไหมครับ อาร์ตยังอยู่ครบนะเห็นไหมฮะเห็นไหมครับ นี่ เดิมนะครับเดิมสวยกิ๊บเลยครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้นะสวยจริงๆนะฮะผมบอกเลยนะฮะสวยจริงๆนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าราคาถ้าผมบอกราคาไปจะสวยไหมฮะ อ่า ตัวนี้นะฮะถ้าเกิดว่านะฮะเดิมนะเดิมเดิมเดิมเลยเดิมเดิม เสาเดิมนะครับอ่ะเสาเดิมนะครับดึงดูเลยอ่ะอ่ะเดิมนะ อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้เดิมนะฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม นี่เม็ดเอ่อสีโรงงานก็ยังอยู่นะฮะเห็นไหมครับ ตรงนี้เลยนะครับเดิมนะครับ เดิมสวยจริงๆฮะ เดิมเดิมนะครับตัวนี้ฮะสวยครับ ใครที่กำลังหารถกระบะสี่ประตูอยู่นะครับ คือรถตัวนี้ฮะปีมันปีมันแบบปีมันยังอ่อนมากครับปีสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะครับถือว่ารถแค่สามปีเองนะฮะ ถือว่าใครที่เอาไปก็ถือว่าได้สภาพป้ายแดงนะฮะ ราคาประหยัดลดลด ราคาประหยัดจากจากป้ายแดงไปตั้งเท่าไหร่ หลายแสนนะฮะหลายแสนประหยัดไปหลายแสนเลยนะครับ คือคนที่เอ่อที่บอกว่ากลัวรถยนต์มือสองฮะไม่ต้องกลัวฮะ เพราะว่าทุกอย่างนะฮะค้าขายชัดเจนฮะมาดูฝั่งนี้ฮะเห็นไหมครับ นี่รถกระบะต้องดูสังเกตตรงนี้นะเห็นไหมครับนี่ จะมี จะมีเห็นไหมฮะ ตามมือเลยเห็นไหมอันเนี้ยไม่ไม่เคยมีการซ่อมไม่เคยมีการชนมานะครับ ดูไม่ยากเลยฮะดูไม่ยากเลยจริงๆนะฮะดูไม่ยากเลยนะฮะ เห็นไหมกระบะเดิมนะฮะ กระบะเดิมนะครับ เดิมหมดเลยนะฮะ ตัวนี้มีชุดแต่งให้นะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่มีเหล็กสเตนเลสให้นะครับ สวยงามครับสวยงามครับประดับครับ อ่าดูข้างหลังนะครับ มาดูข้างหลังครับฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้เห็นไหมครับ ฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับ นี่ดูตามมือเลยฮะเห็นไหมน็อตไม่เคยขยับนะครับน็อตไม่เคยขยับนะฮะดูดูเลยฮะดูทีละจุดเลยครับถ้าเกิดว่าใครดูที่ว่าดูแล้วไม่ทันฮะหยุดวิดีโอไว้นะครับนะ ฝา ฝาท้ายเดิมนะฮะเอามาดูฝั่งนี้นะฮะนั่นเห็นไหมครับ นี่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 เห็นอาร์ตไหมครับน็อตไม่เคยขยับนะครับเห็นไหมครับนี่ลงมาเลยฮะลงมาเลยฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ น่าเดิมนะครับ เดิมสวยฮะเดิมสวยจริงๆฮะคันนี้นะผมบอกเลยนะฮะสวยจริงๆฮะเดี๋ยวผมสรุปราคาให้นะใจเย็นนะครับใจเย็นฮะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจร้อนฮะชมรีวิวก่อนนะครับชมรีวิวให้เสร็จก่อนนะครับแล้วท่านเอ่อผมจะสรุปราคาให้ให้พวกท่านนะฮะ มาดูข้างล่างฮะดูใต้ท้องรถนะฮะ ตัวนี้นะครับยางอะไหล่ไม่มีนะฮะ ไม่รู้เสียเขาเอาไปไว้ที่ไหนนะฮะหาไม่เจอนะครับถอดแล้วหาไม่เจอนะฮะ คนที่เอาไปก็คือขายตามสภาพนะครับแต่ว่าเล่มชุดโอนนะฮะเล่มชุดโอนนะฮะครบนะฮะในกรณีที่โอนไม่ได้นะครับคืนเงินคืนรถเต็มจำนวนนะครับรับผิดชอบในการโอนนะฮะคันนี้นะฮะไม่ต้องกลัวฮะชัดเจนครับผมครับอ่า คัสซีสวยนะเห็นไหมครับ คือรถพวกนี้ฮะมันสดมากครับเพราะว่ารถอ่า รถแค่สามปีฮะถือว่าสดมากฮะเห็นไหมครับ สดจริงๆนะฮะ อ่าโอเคครับมาดูฝั่งนี้เลย ไปดูประตูฝั่งนั้นเลยฮะถ้าถ้าเกิดว่าใครที่ เอ่อดูไม่ทันหรือว่ารถไปก่อนนะฮะ รอคันใหม่นะครับอย่าเพิ่งน้อยใจนะฮะอย่าเพิ่งน้อยใจว่า กดติดตามแล้วยังไม่ได้รถสักคันนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วรถผมสไตล์รถตัดนะฮะราคาราคาส่งนะครับก็มันจะค่อนข้างจะไปเร็วนิดหนึ่งนะครับอ่าตัดสินใจช้านะฮะคิดมากก็รอคันใหม่ครับผมครับนี่เห็นไหมเดิมนะ เดิมนะครับ เดิมสนิทเลยนะฮะ บางเดิมนะฮะสวย สีก็สวยนะเป็นสีน้ำเงินนะตัวนี้นะเหมาะสำหรับวัยรุ่นเลยนะฮะ ใครที่เป็นวัยรุ่นนะฮะวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นทักมาฮะวัยรุ่นทักมาครับวัยรุ่นทักมานะครับตัวนี้นะฮะ สไตล์ เอาไปแต่งซิ่งไปเลยนะฮะ นี่เห็นไหมฮะเดิมฮะเดิมครับเดิม เดิมเลยนะฮะเดิม เดิมนะฮะ นี่ สีแต้มโรงงานนะเห็นไหมครับยังอยู่ครบนะ เดิมนะครับ เดิมสวยสนิทนะครับ อ่า อ่าดูประตูฮะดูประตูฝั่งนี้ ประตูฝั่งนี้นะฮะ ประตูฝั่งนี้ไม่มีไม่มีไม่มีกาวนะฮะไม่มีกาวหยอดมานะฮะคือมันเป็นประตูของ D-Max ก็ทำมาแบบนี้นะฮะ เดิมนะครับนะเม็ดอาร์ตอยู่ครบตัวนี้นะฮะ สวยเกินคำบรรยายนะตัวนี้ฮะ อ่ะดูฝั่งนี้เลยครับ เห็นไหมฮะ เดิมฮะเดิมครับจริงๆอย่างที่ผมบอกฮะมันมันมันน่ากลัวตรงไหนฮะถ้าเกิดว่าเราดูรถเป็นนะฮะ อ่ามันไม่น่ากลัวเลยฮะนี่สติกเกอร์ยังอยู่นะฮะไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะฮะ อ่าแล้วดูตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับนี่น็อตน็อตไม่เคยขยับไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะฮะไม่เคยเก็บสีนะฮะเห็นไหมครับ สวยเดิมจริงฮะ สวยจริงๆ อ่ามาดูประตูฝั่งนี้ฮะ ประตูฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับเม็ดอาร์ตเห็นไหมครับ เม็ดอาร์ตก็อยู่ครบนะเห็นไหมครับ นี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะเดิมนะฮะซอกเซิร์กเดิมหมดเลยนะครับ สรุปแล้วคันนี้ รถเดิมฮะรถเดิมสวยกิฟนะฮะน่าใช้นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาอยู่ก็ทักทายมาได้นะครับตัวนี้ภาษีอยู่ที่ยี่สิบหกนะครับเมษายนหกสี่นะฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่า เนี่ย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 มานี่ครับลืมบอกนิดนึง รถเดิมไม่เดิมดูตัวไหนป่ะ D-Max อะกำลังกดติดตามอยู่นะฮะผมจะบอกนะฮะ ใครที่ซื้อรถยนต์นะฮะเป็นพวกกระบะ D-Max นะฮะตระกูลทุกทุกตระกูลเลยของ D-Max ทุกรุ่นเลยนะฮะดูตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่ารถโดนชนไม่ชนมาดูนี้ฮะนี่ดูตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นเพจไหมครับเพจเนี่ยหมุดมันจะเป็นสีดำๆนะฮะหมุดข้างหน้าเป็นสีดำๆดำๆนะฮะอันนี้บอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็จับดูใต้ท้องไปเลย จับดูใต้เนี่ยสอดสอดมือเข้าไปเลย จับดูตรงตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าหมุดอ่ะ มันยาวออกมานะฮะแต่ถ้าเกิดหมุดมันยาวมานะฮะ รถคันนี้เคยแกะเพจมาแล้วนะฮะแกะเพจแล้วก็ ยิงใหม่นะครับเพราะมันยิงได้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้พ่อค้ามันก็ฉลาดนะ พ่อค้ามันก็ฉลาดแต่เราก็ต้องฉลาดกว่านะครับเราอย่าไปเสียเหลี่ยมเสียเสียรู้พ่อค้านะครับคือไม่ได้ว่านะฮะพ่อค้าดีๆก็มีเยอะนะฮะพ่อค้าดีๆก็มีเยอะนะฮะคนไม่ดีก็มีเยอะนะฮะแต่อย่าเพิ่งไปว่ากันนะครับ ผมมีเพื่อนเป็นพ่อค้าทั่วประเทศไทยนะครับผมเชื่อว่าพ่อค้าคนที่ติดตามผมอยู่นะผมบอกแล้วว่าทุกคนชัดเจนนะฮะเห็นไหม อันเนี้ยไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะเพจเดิมนะมานี่เลยครับอ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทดูให้ดูเครื่องฮะว่าเครื่องคันนี้มันเอ่อเดินเรียบไหมนะฮะ รถคันนี้หมดห่วงตรงไหนป่ะมันหมดห่วงตรงที่ว่า มันเป็นรถเอ่อ คือรถรถมันแค่สามปีฮะวิ่งหลักหลักหมื่นกิโลนะครับ มันสามปีเองนะฮะ สภาพเครื่องผมถือว่ามันโอเคนะ มันยังไม่ช้ำเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ สตาร์ททีเดียวกิ๊บเลยครับ น้องๆป้ายแดงฮะคันนี้ฮะ อ่า ก็อย่างที่บอกนะฮะคันนี้นะฮะสภาพน้องๆป้ายแดงนะฮะ ป้ายแดงตัวนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ปะ ป้ายแดงตัวนี้ อืมป้ายแดงตัวนี้นะครับผมว่าน่าจะอยู่ที่แปดแสนกว่าบาทนะครับแต่ตัวนี้นะครับ เสี่ยเขาบอกว่าไงป่ะ พอดีเขาซื้อมานะฮะ เขาขอหกแสนได้ไหม ถ้าหกแสนไม่ได้นะฮะขอ ลดนิดหน่อยก็ได้ครับแต่จริงๆแล้วเสี่ยเขาอยากได้หกแสนนะครับตัวนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครพร้อมนะหรือว่าใครที่กำลังหาอยู่ตัวนี้นะฮะรถสภาพมือเดียวป้ายแดงนะฮะสภาพแบบใหม่ๆเลยนะฮะสภาพอย่างนี้นะฮะ ทักทายกันได้ครับเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวไปดูภายในดีกว่าป่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไม้ด้วย ดูไม้เสร็จก็เดี๋ยวผมจะพาไปลองขับสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่ สีน้ำเงินสวยนะฮะตัวนี้นะฮะ แม็กก็สวยนะฮะพร้อมพร้อมเลยนะฮะพร้อมใช้เลย อ่ามาดูภายในนะฮะ ภายในตัวนี้นะฮะภายในตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้านะฮะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเอ่อเป็นสองสีทู two-tone นะฮะเห็นไหมครับ คอนโซลหน้านะครับคอนโซลหน้าคือแบบ แหมสวยกิ๊บเลย ไม่รู้จะบรรยายยังไงรถมันสวยจริงๆนะฮะอ่าพวงมาลัยมีฟังก์ชันนะฮะเห็นไหมครับ อ่า ผมว่าเหมาะนะฮะเหมาะนะฮะเห็นไหมเห็นเห็นเห็นแผงประตูไหมฮะ แผงประตูถือว่ายังสวยอยู่นะฮะยังใหม่สวยอยู่นะฮะเป็นระบบไฟฟ้าอันนี้เป็นเอ่ออลูมิเนียมนะครับมือจับนะฮะ อ่ามือจับข้างนอกก็เหมือนกันนะฮะตัวนี้นะฮะมือจับข้างนอกเป็นอลูมิเนียมนะเห็นไหมครับเนี่ย อ่ามาดูฝั่งนี้นะฮะมาดูฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นก่อนนะครับผมขึ้นไปลองนั่งก่อนฮะถ้าสมมติว่า ลืมดูอะไรป่ะลืมดูหลังคาแป๊บหนึ่ง เนี่ยตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับเหมาะมากเลยครับเหมาะเหมาะจริงๆนะฮะเหมาะกับการที่แบบว่า เหมาะสำหรับเอ่อคนที่ทำงานแบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นิดหนึ่งนะ เอ่อมีหน้ามีตาในสังคมนิดหนึ่งผมว่ารถตัวนี้นะฮะมันเหมาะมัน มันเหมาะมากเหมาะการที่เอาไป ไปใช้งานนะฮะเห็นไหมข้างหลังนี่นะฮะคือข้างหลังนี่กว้างนะครับกว้างสวยนะครับเห็นไหมครับ คือแบบว่า สวยจริงๆนะฮะสวยจริงๆดูเพดานครับเพดานนะฮะเห็นเพดานไหมครับ เพดานก็สวยนะฮะแต่ว่าจะมีตรงนี้นิดนึง มีเจิมมานิดนึงนะฮะ เป็นสิริมงคลฮะ อ่า นี่นะฮะ ตามความเชื่อของอ คนบ้านเรานะฮะคนไทยก็เชื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เชื่อในสิ่งที่ดีก็ทำในสิ่งที่ดีนะฮะผมว่ามันก็โอเคนะฮะ เดี๋ยวมาดูไมค์กันฮะมาดูไมค์กันครับไมค์ตัวนี้นะฮะ อ่ะขึ้นดูหลังคากัน หลังคานะฮะหลังคาสีสวยนะครับหลังคาสีเต็มนะฮะหลังคาไม่มีผุนะฮะหลังคา เดิมนะฮะบางสวยนะครับอ่ามาดูตรงนี้นะมาดู มาดูไมค์นะฮะไมค์ตัวนี้วิ่งน้อยมากเลยเมื่อกี้ผมเช็คไปแล้ว ไมค์วิ่งน้อยจริงๆนะตัวเนี้ย ไมค์ตัวนี้วิ่งอยู่สามหมื่นกว่าเองนะตัวเนี้ย ถือว่าแบบ โอเคเลยนะ ไมล์ตัวนี้เห็นไหมครับไมล์ตัวนี้วิ่งอยู่ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ นี่ใช่ไหม นี่ผมกดนะครับนี่นี่ผมไล่เลื่อนกดนะครับ บางทีผมก็สับสนนะฮะไมล์นะครับ แต่นี้น่าจะเป็นโอเคน่าจะเป็นไมล์ตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับมันจะเลื่อนนะเนี่ยฮะ ระยะระยะกิโลนะฮะเนี่ยน่าจะเป็นตัวเนี้ยสามหมื่นแปดนะครับ สามหมื่นแปดนะครับ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะฮะถือว่าวิ่งน้อยเนาะเนาะใช่ไหมวิ่งน้อยนะ วิ่งน้อยมากเลยนะฮะอ่า เดี๋ยวไปลองขับหน่อยไหมฮะ อยากขับนะฮะอยากขับคันนี้เพราะว่า นานๆ ได้มาทีเนี่ยรถคันนี้รถเสียนะครับรถเสียไม่ใช่รถผมนะแต่ว่าเรื่องราคาเนี่ยก็เสียเขาบอกว่าเขาอยากได้หกนะฮะหกแสนนะครับเขาอยากได้หกแสนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าเอ้ยไม่ไหว ต่อรองเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันฮะเดี๋ยวผมคุยกับเสียให้นะฮะอ่า วันนี้เจียเสียเขาจ้างรีวิวนะฮะมีสปอนเซอร์แต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่า อยากให้ผมไปรีวิวที่ไหนนะฮะก็ทักมาได้นะครับนะฮะโอเคปะ นี่เห็นไหมฮะสตาร์ททีเดียวนะครับติดนะฮะถือว่ารถแบบไม่ช้ำนะฮะรถขับพวกนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อรถแบบว่า เอ่อรถแบบว่าใหม่ๆปีใหม่ๆนะครับแต่ราคามันอาจจะขยับนิดนึงนะฮะราคามันจะสูงนิดนึงนะฮะเออแต่ว่ามันได้รถแบบสภาพคือแบบว่ามันสภาพป้ายแดงนะฮะคือไม่ต้องกลัวว่าจะต้องถูกซ่อมนะฮะ หรือว่าใครที่กลัวรถยนต์มือสองฮะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวนะฮะเปิดเปิดเอ่อคลิปผมแล้วก็ดูตามนะดูตามให้หมดเลยนะฮะดูตามว่าดูวิธีดูรถยังไงอะไรยังไงนะครับผมจะบอกทุกคลิปเลยนะฮะ เพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการดูรถมันคล้ายๆกันนะฮะมันจะมันจะแตกต่างที่ว่ารถเก๋งกับรถกระบะมันต่างกันยังไงฮะแต่ว่าดูแบ่งครึ่งหนึ่งนะฮะ อย่างตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับตัวนี้จะมีแอร์แบ็ก สองเลยนะครับอ่าจะมีแอร์แบ็กนะฮะสองฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับพวงมาลัยก็เป็นฟังก์ชันนะฮะตัวนี้เครื่องเล่น C เอ่อเอ่อ ดี วี ดี นะครับตัวนี้นะฮะ มีระบบจอมีเนนะฮะเห็นไหมครับ อ่าระบบเกียร์ของเขานะหก speed นะฮะเห็นไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าถ้าบางคนที่ไม่ค่อยได้ใช้รถกระบะนะครับก็จะสับสนนิดนึงนะครับปกติแล้วนะฮะรถกระบะมันจะมันจะตบมาทางนี้ฮะ ทางนี้ใช่ไหมครับทางนี้คือจะเป็นเกียร์ที่เป็นเกียร์เกียร์ถอยใช่ไหมฮะตัวนี้นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะฮะรถมันรถปีใหม่รุ่นใหม่เขาจะทำมาอีกแบบหนึ่งฮะถ้าเป็นพวก รุ่นของ Ford นะฮะก็จะมีตัวล็อกดึงขึ้นนะฮะแล้วก็ตบไปนะฮะแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องนะฮะตัวนี้ตบให้สุดเลย ดันไปให้สุดเลยฮะดันไปให้สุดเลยฮะเห็นไหมครับ แล้วก็กดไปเหมือนเลขหนึ่งนะครับเป็นตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเป็นเกียร์ถอยไหมฮะเห็นไหมครับ อ่าตัวนี้มีจะมีจอนะเห็นไหมครับนี่ อ่า ระบบไฟเลี้ยวนะฮะระบบไฟเลี้ยวปกตินะฮะ อ่าซ้ายขวาเนี่ยคือปกติเลยนะครับ อ่า ไฟเลี้ยวจอดนะครับปกตินะครับ กระจกไฟฟ้าสี่ด้านนะฮะใช้งานได้ปกตินะครับใช้งานได้ปกติฮะ อ่าที่ปัดน้ำฝนนะฮะใช้ได้ปกตินะฮะ อ่าระบบฉีดน้ำ ใช้ได้ปกตินะฮะ สมบูรณ์นะฮะคันนี้นะฮะ เล่มสวยนะฮะเนี่ยตรงนี้ มี book service ด้วยนะครับ นี่คือ book book service นะฮะ รถใหม่ๆใหญ่ๆอย่างนี้ฮะราคาสูงๆอย่างนี้นะฮะ มันต้องมี book service นะฮะ นี่ฮะ book service คือการดูแลรถนะฮะหรือว่าอุปกรณ์ที่ว่าเอ่อ สามารถที่ว่ามันเหมือนว่าประมาณรหัสของโค้ดของรถเวลาเวลาเราไปเช็คอะไรเงี้ยฮะมันจะบ่งบอกนะฮะว่าเกิดทำอะไรมามั่งนะฮะตัวนี้นะฮะก็มีแค่นี้แหละครับ นี่ คันนี้เล่มพร้อมนะฮะคันนี้เล่มพร้อมนะฮะ เสียก็เอาสำเนามาให้นี่ สำเนาตัวนี้นะฮะเป็นสำเนารถนะครับ อ่ารถมือเดียวป้ายแดงนะคันนี้นะแต่ว่าโอนโอนเป็นชื่อบุคคลแล้วนะครับ อ่าเป็นเครื่องดีเซลนะฮะ หนึ่งพันเก้าซีซีนะฮะ อืม ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวไปลองนิดนึง เออถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัวนี้นะฮะหรือว่าใครที่กำลังหาสี่ประตูอยู่นะฮะก็ อ่าทักทายมาได้นะฮะ ถือว่าได้รถสวยนะ อืมแต่ราคามันก็อาจจะขยับนิดนิดนึงราคานะฮะเพราะว่ามัน คือรถอ่ะ คือเสียเขาเอามานานแล้วมั้งครับแล้วก็ ขายไม่ออกนะก็เขาก็อยากจะเปลี่ยนรถด้วยนะฮะ อ่ะ ไปเลยครับ นี่ฮะ พูดถึงนะฮะคันนี้นะครับก็ผมว่าหายห่วงนะครับ อืม อ่าเดี๋ยวผมมา มาเหยียบนิดนึงนะฮะมาเหยียบดูแรงอัตราเร่งของรถคันนี้นะฮะ ว่าเป็นไงบ้างครับถือว่าโอเคเลยนะฮะ โอ้โหขับแน่นครับขับดีครับ ถือว่าพุ่งดีนะฮะคันนี้นะฮะถือว่าโอเคเลยแหละฮะ ระบบเบรกถือว่าโอเคฮะยังดีอยู่นะครับ รถคันนี้มันเป็นเป็นรถแบบว่ารถมันปีเป็นปีเป็นใหม่นะครับมันสภาพถือว่า คือมันหมดห่วงหายห่วงเลยนะครับคันนี้นะฮะ ถือว่าโอเคอ่ะ นะฮะไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวฮะรถคันนี้นะฮะ อ่าปกติเลยนะครับนะ พูดถึงวิ่งดีนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ อัตราเร่งก็คือปกติเลยนะครับ ช่วงล่างดีนะฮะช่วงล่างดีนะครับ ช่วงล่างคือไม่ต้องเก็บงานอะไรเลย คันนี้พูดถึงนะสีเต็มนะครับไม่ต้องเก็บอะไรเลยฮะ แค่หายางอะไหล่ ยางอะไหล่ไม่มีนะฮะตัวนี้นะฮะยางอะไหล่ไม่มีนะฮะเสียเขาทำหายนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะฮะ ก็โทรมาได้นะครับเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะต้องขอบคุณจริงนะฮะขอบคุณทุกคนฮะขอบคุณทุกกำลังใจจริงนะฮะผมผมรู้สึกว่า ผมมีครอบครัวใหญ่นะฮะครอบครัวก็ใกล้จะแสนแล้วนะฮะก็เป็น เอฟ ซี กันเป็นกำลังใจให้กันทุกคลิปเลยนะฮะ ก็รู้สึกแบบนะเรามี พอเรามีคนแบบว่าเอ่อชอบเราเราก็มีกำลังใจทำงานนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณหลายๆคนที่ เป็นสปอนเซอร์ให้นะฮะก็อย่างเสี่ยนะฮะเสี่ยเขาก็ เขาก็เป็นสปอนเซอร์ให้เขาเอามาให้รีวิวนะฮะ ต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณจริงๆครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย